สิ่งที่ซีกำลังจะพูดนี้คือ สี่ ขั้นตอนที่คนกำลังว่างงานหรือกำลังหางานอยู่ต้องดูเลยแหละค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ ช่วงนี้มีงานอะไรทำให้รีบทำเลย
แถมในช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่มีนิสิตนักศึกษาจบใหม่ต้องการหางานทำอีกเพียบ
ยุคนี้แหละจะมาเดินออกหางานหรือยื่นใบสมัครแบบเก่าๆ ไม่ใช่แล้วค่ะทำได้ผ่านจอหมดแล้ว
ซีขอแนะนำ Smart Job Center ระบบจัดหางานทั้งผู้สมัครและผู้ว่าจ้าง โดยกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน สะดวกสบายง่ายปลอดภัยไม่ต้องเดินทางแล้วก็เสี่ยงรับเชื้อโควิด สิบเก้า จากการเดินทางไปหางาน
มาดู สี่ ขั้นตอนที่จะทำให้คุณมีงานทำได้ผ่านจอผ่านโลกออนไลน์นี่แหละ
ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน ดับเบิลสแลช สมาร์ทจ็อบ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ใครที่ใช้งานครั้งแรกต้องลงทะเบียนสมัครสมาชิกก่อนนะจ๊ะ แต่ถ้าใครเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็กดเข้าสู่ระบบไปเลย
ขั้นตอนที่สองจะให้คุณบันทึกข้อมูล ซึ่งจะเป็นเรื่องของประวัติส่วนตัวของคุณมีสองส่วนด้วยกันจ้ะ
ส่วนที่ หนึ่ง บันทึกประวัติส่วนตัวเช่น งานที่สนใจประวัติการศึกษา ประสบการณ์ทำงาน และมีไฟล์เรซูเม่ที่ทำไว้แล้ว ก็สามารถแนบไปด้วย
ได้จากนั้นคุณจำเป็นจะต้องกดยินยอมเพื่อให้เปิดเผยข้อมูลของคุณก่อน แล้วคนที่เป็นนายจ้างหรือคนที่สนใจที่จะจ้างเราเนี่ยเขาจะได้สามารถเข้ามาดูแล้วก็จ้างงานเราได้ งานนี้ถ้ามีนายจ้างที่สนใจที่จะจ้างเรา ระบบเนี้ยนะคะเขาก็จะส่งรายละเอียดตัวงานต่างๆเนี่ยมาให้เราทันที ขึ้นที่นี่เลยค่ะ เมนูนายจ้างที่สนใจคุณ
ส่วนที่สองนี้มีความสำคัญมาก เพราะถ้าคุณอยากโดดเด่นมีความน่าสนใจ คุณสามารถเพิ่มประวัติการอบรมความสามารถพิเศษและคลิปวิดีโอแนะนำตัวเองเข้าไปด้วยเลยค่ะ
แน่นอนสิคะว่าถ้าเราแตกต่างหรือว่าเรามีจุดเด่นโอกาสที่เราจะได้งานก็ต้องเพิ่มมากขึ้น ขั้นตอนที่สามคือการค้นหางานค่ะ พอเราบันทึกข้อมูลต่างๆของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยระบบจะพาคุณไปค้นหาตำแหน่งงาน ซึ่งเราจะสามารถค้นหาได้ทั้งหมดสองแบบด้วยกันค่ะ
แบบที่หนึ่ง ค้นหางานที่ตรงกับคุณสมบัติคุณ ดูรายละเอียดงานและกดสมัครงานได้ตามความต้องการเลย แบบที่สอง ค้นหาตำแหน่งงานที่คุณกำลังสนใจ ระบุสิ่งที่ต้องการค้นหาลงไปเลย ตำแหน่งงาน สถานที่ทำงาน จังหวัด อำเภอ ประเภทธุรกิจ ได้หมด เผื่อใครไม่อยากเดินทางไกลจะได้หางานที่ใกล้ๆกับบ้านของคุณไงคะ
ขั้นตอนสุดท้ายสำคัญสุดคือการกดสมัครงานค่ะ ถ้าคุณกดกดค้นหาเจองานที่คุณถูกใจแล้ว นี่เลยค่ะ กดปุ่มสมัครงานได้เลย
ระบบก็จะส่งประวัติให้นายจ้างทันที แล้วเราจะรู้ไหมอะว่านายจ้างเขาเปิดดูของเราไหม สังเกตตรงนี้ค่ะ จะมีสถานะบอกด้วยว่าอ่านเรซูเม่ เราก็จะรู้เลย ไม่ต้องคอยลุ้นหรือล็อกเกอร์
สงสัยแล้วสิว่าการหางานแบบนี้มีค่าใช้จ่ายหรือมีการหักเปอร์เซ็นต์อะไรหรือเปล่า ตอบตรงนี้เลยค่ะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย ส่วนใครก็ตามนะคะ ที่เห็นแล้วแบบอืมน่าเชื่อถือหรือเปล่า ทางกรมการจัดหางานเนี่ยนะคะ เขาเช็คมาแล้วว่านายจ้างหรือบริษัทต่างๆ ที่เข้ามาอยู่ในระบบนี้มีตัวตนจริงๆ
ถ้าคุณยังไม่มั่นใจ นำบริษัทนั้นไป search เพื่อความมั่นใจอีกรอบก็ได้
แค่นี้แหละค่ะ คุณก็จะได้สบายใจ เหมาะมากกับยุคนี้เนาะทุกอย่างเกิดขึ้นได้ผ่านจอ ไม่ต้องเดินทางไปที่กรมการจัดหางานใดๆทั้งสิ้น คุณก็สามารถเจองานที่คุณต้องการได้นายจ้างก็มาเจอคุณได้ค่ะ บอกได้เลยว่าพวกบริการ e-service แบบนี้ตอนนี้นะอำนวยความสะดวกได้เยอะมากๆ วิธีแบบนี้ซีว่าดีนะ โปร่งใสรวดเร็วทันใจตรวจสอบสถานะก็ทำได้ด้วย อืมเลือกดูได้เลย จนกว่าเราจะพอใจค่ะ
ถือว่างานบริการภาครัฐเนี่ยมีการพัฒนาที่ดีขึ้น เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ใช้งานด้วยเหมือนกัน ซีว่าดีค่ะ